ค่ะสวัสดีเด็กๆนักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ เข้ามาเรียนแล้วอย่าลืมเข้าไปเช็คชื่อกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ให้ความรู้โดยหวังเหล่าชื่อเหมือนเดิมนะคะ ครั้งที่ 4 แล้วที่เราได้เจอกันนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของที่เราได้พบเจอกันก็จะเป็นเรื่องของพยัญชนะสระและก็วรรณยุกต์นะคะ ก็เราซื้อก็จะพูดย้ำๆซ้ำๆอยู่แบบนี้ เนื่องจากสิ่งเหล่านี้จะมีผลต่อการอ่านของนักเรียนนะคะ ในหนังสือที่เราจะเข้าเรื่องเรียนกันนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามา ทบทวนนะคะ พูดคุยกันในเรื่องเดิมๆนั่นก็คือเรื่องพยัญชนะสระและก็วรรณยุกต์กัน นะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามา ฝึกออกเสียงนะคะ พยัญชนะอีกครั้งหนึ่ง พยัญชนะภาษาจีนมีทั้งหมดกี่ตัวคะ23 23 ตัวนะคะ พยัญชนะภาษาจีนทั้งหมดมี 23 ตัว มีกึ่งพยัญชนะกึ่งสระอยู่ 2 ตัว นั่นก็คือ อีกับอู นั่นก็คือ 2 ตัวสุดท้ายด้านล่างนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาออกเสียงพร้อมๆกันเลยเนาะ ออกเสียงไปพร้อมๆกับเหล่าซือเลย ตัวแรกค่ะ ปัว พัว โม ฟัว เต เช เน เล เก เค เฮ จี ชี ซี จื ชื่อ ชื่อ ยู จื ชื่อ ซือ อี อู นะคะ ก็เซตแรกตรงนี้ด้านบน ปัวพัวโมฟัวนักเรียนเห็นไหมคะคำอ่านของเขาก็จะเป็นปัวพัวมัวฟัวนะคะ แต่ในโรงเรียนของเรานะคะ เราจะใช้ โอนะคะ สระโอในการออกเสียงนะคะ ปัวพัวมัวฟัวก็ไม่ได้ว่าจะผิดเพี้ยนกันไปมากเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่านักเรียนยังจำได้อีกไหมว่าปัวพยัญชนะต้นเสียงของปัวคือตัวอักษรอะไรในภาษาไทย ปัวพยัญชนะต้นเสียงคือ ปอปลาเก่งมากค่ะปัวเท่ากับปอปลาต่อมาค่ะพัว เท่ากับ พอพาน โม โมเท่ากับมอม้าค่ะฟู ตัวนี้ค่ะนักเรียนดูตามหลอดซื้อที่หลอดซื้อชี้นะ ฟูเท่ากับฟอฟัน เตอ เท่ากับตอเต่า เธอ เท่ากับทอทหาร บรรทัดที่2ค่ะเนอ เท่ากับนอหนู เลอ เท่ากับลอลิง เกอ เท่ากับกอไก่ เคอ เท่ากับคอควาย เฮอเท่ากับโฮนกฮูก จีเท่ากับจอจาน ชีเท่ากับชอช้าง ซีเท่ากับซอโซ่ เซตต่อมาค่ะ จือม้วนลิ้นนะคะจือเท่ากับจอจานกับรอเรือควบกันนะคะจอจานรอเรือ ชื่อชอช้างกับรอเรือควบกันค่ะชื่อซอโซ่กับรอเรือยือยอยักษ์กับรอเรือ ต่อไปค่ะเซตนี้ค่ะจือเท่ากับจอจานชื่อเท่ากับชอช้างซือเท่ากับซอโซ่ ยีเท่ากับออ่างแต่ถ้าเป็นถ้าอ่านในพยัญชนะก็เท่ากับยอยักษ์ด้วยนะคะอูเท่ากับออ่างแต่ถ้าเขามาเป็นพยัญชนะก็จะมีวอแหวนควบมาด้วยค่ะ โอเคนะคะ ถัดมาค่ะเราก็จะมาฟู่สี ฟู่สีสระเดี่ยวกันสระเดี่ยวมีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย สระเดี่ยวของเรามีทั้งหมด6ตัวนะคะมี R O E E U แล้วก็ U ไหนเด็กๆคนไหนกลับไปฝึกอ่านทบทวนกันบ้างลองยกมือขึ้นดูสิคะ เก่งมากค่ะสำหรับนักเรียนที่ทบทวนนะคะเก่งมากๆนี่คือสระเดี่ยวนะคะและล่าสุดเลยที่เราได้เจอกันนะคะก่อน เป็นเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมก็เราก็จะมาเจอกันในเรื่องของเชิงเตี้ยววรรณยุกต์ใช่ไหมคะยังจำกันได้ไหมวรรณยุกต์มี4เสียง有四个声调有阴平阳平上声แล้วก็去声ใช่ไหมคะมี4เสียง阴平ขีดตรงๆ阳平ชี้ขึ้นไปทาง ขวาสั่งเซิงคล้ายๆเครื่องหมายขีดถูกหรือตัว V นั่นเองนะคะชี่เซิงก็คล้ายๆกับฟ้าผ่าลงมาเฉียงมาจากด้านซ้ายบนลงมาตัดลงมาด้านขวานะคะชี่เซิงไหนลองทบทวนตามเราชื่อนะคะอินผิง อีกครั้งค่ะเสียงดังๆฟังชัดเลยค่ะยินผิง หยางผิง อีกครั้งค่ะหยางผิง สั่งเซิง สั่งเซิงเป็นรูปตัว V นะคะสั่งเซิงหรือเครื่องหมายขีดถูกสั่งเซิงต่อไปค่ะชี่เซิง เก่งมากค่ะนี่ก็คือวรรณยุกต์ทั้ง4เสียงของภาษาจีนนะคะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ตัวแรกก็จะหลักซื้อก็จะให้ลักษณะมาตัวแรกก็จะเหมือนรถวิ่งบนถนนเป็นเส้นทางตรงใช่ไหมคะไม่เอียงไม่เบี่ยงคือไปทางไหนเลยนะคะก็จะเป็นเส้นตรงพอหยางผิงอันนี้ก็คืออินผิงเนาะเสียงแรกก็คืออินผิงขีดตรง หยางผิงขีดจากข้างล่างขึ้นข้างบนไปทางขวามือหยางผิงตัวนี้เขาเรียกว่าหยางผิงสั่งเซิงลดลงควรแล้วก็ขึ้นควรเป็นรูปตัว V หรือเครื่องหมายขีดถูกนั่นเองนะคะสั่งเซิงสั่งเซิงและก็ ชี่เซิงลดลงจากควรลงมานะคะเหมือนกับ ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาจากข้างบนนะคะ ชี่เซิง ทีนี้วรรณยุกต์ทั้ง4เสียงนี้เทียบเสียงวรรณยุกต์กับภาษาไทยได้อย่างไรมีวรรณยุกต์อะไรบ้างที่มาเทียบกับภาษาจีนของนะคะในภาษาไทยเรามาดูยินผิง ยินผิงเสียงที่1ตี้อีเซิง ก็คือ เสียงสามัญนะคะเสียงสามัญเสียงเบาๆหยางผิง หยางผิงขีดขึ้นบนค่ะหยางผิงตี้อ้อเซิงเสียงที่2นะคะเรียกสั้นๆว่าตี้อ้อเซิงเสียงที่2ก็เทียบได้กับเสียงจัตวานะคะหยางผิงคือจัตวายินผิงคือสามัญหยางผิงคือจัตวาต่อไปสั่งเซิงสั่งเซิงสั่งเซิงหาย是第三声หรือว่าเสียงที่3ที่เราเรียกกันนะคะก็จะตรงกับเครื่องหมายวรรณยุกต์ของภาษาไทยคือไม้เอกนะคะสั่งเซิง ต่อไปสุดท้ายค่ะชี่เซิง ชี่เซิงเทียบกับวรรณยุกต์ในภาษาไทยคือไม้โท นักเรียนรู้จักวรรณยุกต์ในภาษาไทยกันทุกคนแล้วยังนะคะต้องรู้จักวรรณยุกต์ภาษาไทยพยัญชนะภาษาไทยก่อนนะคะ แต่หลายๆคนก็คงรู้แล้วนะคะ ยินผิงเสียงสามัญพูดตามนะคะเกินเหล่าชื่อซัวพูดตามเหล่าซื้อนะคะยินผิงเสียงสามัญ หยางผิงจัตวา สั่งเซิงเอก ชี่เซิงโท อีเปียนอีกรอบนะคะ ยินผิงสามัญ หยางผิงจัตวา สั่งเซิงเอก ชี่เซิงโท ได้ไหมคะเด็กๆได้ไหม โอเคนะคะงั้นเราซื้อไปต่อนะ วันนี้นะคะก็จะเข้ามาสู่การเน้นย้ำเราซื้อจะเน้นย้ำเรื่องแรกเลยนั่นก็คือเรื่องพยัญชนะของเรานะคะที่เราเรียนไปตั้งแต่คาบแรกเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอกันนะคะนั่นก็คือเชิงหมู่พยัญชนะนะคะการย้ำของเราซื้อในครั้งนี้นะคะก็จะมีผลกับ การบ้านของนักเรียนนะคะก็เราซื้อจะมีคะแนนจะต้องเก็บคะแนนในส่วนของด้านฝึกทักษะการพูดการออกเสียงนะคะของนักเรียนในส่วนของพยัญชนะกับสระเดี่ยว6ตัวและพยัญชนะ23ตัวนะคะ วันนี้การบ้านของนักเรียนนักเรียนก็จะได้ แสดงบทบาทให้เราซื้อนะคะดูแล้วนะคะ เป็นคลิปเสียงนะคะที่เห็นตัวตนของเราเลยเห็นลักษณะการออกเสียงและริมฝีปากที่ชัดเจนของนักเรียนนะคะเพราะฉะนั้นการเน้นย้ำของในเรื่องของเชิงหมู่เหล่าซือกับยื่นหมู่ในวันนี้นะคะนักเรียนจะต้องตั้งใจนะคะตั้งใจไม่เรียนผ่านๆนะคะเพราะนักเรียนจะต้องนำไปทำคลิปวิดีโอมาให้เหล่าซือด้วยนะคะ 准备好了吗เตรียมพร้อมหรือยังคะงั้นเราไปกันเลย นักเรียนเขียนและจดไปได้เลยนะคะ ตารางคำศัพท์ที่เราซื้อให้ไปนักเรียนก็ปริ้นตั้งไว้นะคะให้ผู้ปกครองปริ้นตั้งไว้ให้นักเรียนนะคะหลายๆแผ่นเลยเยอะๆเลยเนื่องจากสมุดของนักเรียนชั้นป .1 ยังไม่ได้นะคะแล้วก็นักเรียนก็ไม่เคยมีสมุดเส้นตารางมาก่อนเลยเพราะฉะนั้นให้นักเรียนปริ้นตารางที่เราซื้อทำไว้ให้ ตั้งไว้เยอะๆเลยนะคะไว้ทำการบ้านไว้จดบันทึกได้ทั้งหมดเลยนะคะไม่ได้เสียหายอะไรมีการบ้านปุ๊บนักเรียนก็ทำไว้แล้วก็เก็บไว้ให้เราซื้อ นะคะโอเคมาตัวแรกเลยนะคะ ปู พยัญชนะต้นเสียงคือปอปลานะคะวิธีการอ่านคือปูเท่ากับ ปอปลา เดี๋ยวให้นักเรียนอ่านตามเหล่าซื้อนะคะ ปูเท่ากับปอปลา อีเปียนอีกรอบค่ะปูเท่ากับปลอปลา อีเปียนอีกรอบค่ะปูเท่ากับปอปลา นักเรียนจดบันทึกไปได้เลยนะคะ ลงในกระดาษ ปูเท่ากับ ปอปลา โอเคนะคะ จะทันนะ ถ้าไม่ทันนักเรียนก็กด stop ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เขียนให้เสร็จ แล้วก็ไปตัวถัดไปค่ะ ตัวถัดมาค่ะ ตัวอะไรคะ โพ โพ วิธีการอ่านค่ะ โพ เท่ากับพอพาน โพ เท่ากับพอพาน นักเรียนอ่านตามนะคะ โพ เท่ากับพอพาน อีกครั้งค่ะ อีเปียน อีกครั้งค่ะ โพ เท่ากับพอพาน เก่งมากค่ะ จดไว้ด้วยนะคะ จดไว้ด้วย เดี๋ยวไว้ทำคลิปให้เราซื้อ ตัวต่อไปค่ะ โม เท่ากับมอม้า พูดตามนะคะ โม เท่ากับมอม้า อีเปียน อีกครั้งค่ะ โม เท่ากับมอม้า很好จดบันทึกลงไปด้วยนะคะ เก่งมากค่ะ ต่อมาค่ะ โฟ เท่ากับฟอฟัน โฟ เท่ากับฟอฟัน อีกครั้งค่ะ โฟ เท่ากับฟอฟัน เก่งมากค่ะ เซตต่อมาค่ะ เตอ เท่ากับตอเต่า พูดตามนะคะ เตอ เท่ากับตอเต่า อีเปียน อีกรอบค่ะ เตอ เท่ากับตอเต่า ต่อไปค่ะ เธอ เท่ากับทอทหาร พูดตามนะคะ เธอ เท่ากับทอทหาร อีเปียนอีกรอบค่ะ เธอ เท่ากับทอทหาร很好เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ เนอ เท่ากับนอหนู เนอ เท่ากับนอหนู อีกรอบนะคะเด็กๆ เนอ เท่ากับนอหนู很好ไปต่อเลยค่ะ เซตต่อมาค่ะ เลอ เท่ากับลอลิง เลอ เท่ากับลอลิง พูดอีกครั้งนะคะ เลอ เท่ากับลอลิง ต่อไปค่ะ เกอเท่ากับกอไก่ เกอเท่ากับกอไก่ อีเปียนอีกรอบค่ะ เกอเท่ากับกอไก่ ต่อมาค่ะ เคอเท่ากับคอควาย เคอเท่ากับคอควาย อีกครั้งนะคะ เคอเท่ากับคอควาย ถัดมาค่ะ เฮอเท่ากับฮอนกฮูก เฮอเท่ากับฮอนกฮูก อีกครั้งนะคะ เฮอเท่ากับฮอนกฮูก เก่งค่ะ เซตต่อมาค่ะ สระอี จีเท่ากับจอจาน จีเท่ากับจอจาน อีกครั้งนะคะ จีเท่ากับจอจาน ต่อไปค่ะ ชีเท่ากับชอช้าง ชีเท่ากับชอช้าง ต่อไปค่ะ ซีเท่ากับซอโซ่ ซีเท่ากับซอโซ่ จือเท่ากับจอจานกับรอเรือ จือเท่ากับจอจานกับรอเรือ ชื่อเท่ากับชอช้างกับรอเรือ ชื่อเท่ากับชอช้างกับรอเรือ ชื่อเท่ากับซอโซ่กับรอเรือ ชื่อเท่ากับซอโซ่กับรอเรือ ค่ะ ต่อมาค่ะ ยือเท่ากับยอยักษ์กับรอเรือ ยือเท่ากับยอยักษ์กับรอเรือ ต่อไปค่ะ จือเท่ากับจอจาน จือเท่ากับจอจาน ชื่อเท่ากับชอช้าง ชื่อเท่ากับชอช้าง ซือ เท่ากับซอโซ่ ซือเท่ากับซอโซ่ อี เท่ากับออ่าง อีเท่ากับออ่าง อูเท่ากับออ่าง อูเท่ากับออ่าง นะคะอันนั้นคือพยัญชนะทั้ง23ตัวนะคะ แล้วก็นักเรียนจะต้องอัดคลิปให้เราซื้อนะคะอัดคลิปส่งมาให้เราซื้อด้วยนะคะ อัดคลิปในการพูดพยัญชนะทั้งหมดเลยนะคะนักเรียนก็แนะนำตัวนักเรียนชื่อเด็กหญิงอะไรเด็กชายอะไรนามสกุลนะคะอยู่ชั้นป 1/1 นะคะชื่อเล่นชื่อน้องอะไรก็ว่ามานะคะแล้วก็บอกด้วยว่าวันนี้จะมาฝึกอ่านพยัญชนะภาษาจีน23ตัวแล้วก็นักเรียนก็เริ่มอ่านได้เลยทั้ง23ตัวให้เราซื้อฟังนะคะก็คือจดไว้ก็ได้แล้วก็อ่านให้เราซื้อฟังนะคะออกเสียงเราซื้อนักเรียนก็จะให้ผู้ปกครองถ่ายให้นักเรียนให้ชัดเจนนะคะให้เราซื้อเห็นหน้านักเรียนชัดเจนการออกเสียงชัดเจนนะคะให้ได้ยินเสียงชัดๆนะคะ แล้วก็ เราซื้อก็จะให้แนบไฟล์ส่งมาในกลุ่ม LINE นะคะในกลุ่ม LINE ของเราเลยนะคะแล้วก็อีกคลิปหนึ่งที่นักเรียนจะต้องทำส่งเราซื้อนั่นก็คือคลิปของสระนะคะในเรื่องของยื่นหมู่สระเดี่ยวนะคะที่เรากำลังจะทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราซื้อจะเน้นย้ำไปให้อีกรอบหนึ่งในส่วนของยื่นหมู่สระเดี่ยวทั้ง6ตัวนะคะนักเรียนก็จะต้องพูดด้วยนะคะ โอเคงั้นมาดูกันเลยค่ะสระตัวแรกค่ะสระอะไรเอ่ยตัวนี้ อา เวลานักเรียนออกเสียงอ้าปากกว้างๆเลยค่ะ อา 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 อาอ้าปากกว้างๆอาอาอายังจำได้ไหมคะอาอาอ้าปากกว้างๆอาอาอาอันนี้คือกฎเกณฑ์ของการออกเสียงใช่ไหมคะเขาก็บอกว่าตัว R จะต้องอ้าปากกว้างๆแล้วออกเสียงมาว่า อา อา อาอ้าปากกว้างๆอา อา อา ตัวต่อไปค่ะ โอ โอ ทำปากกลมๆทำปากกลมๆออกเสียงว่าโอโอโอ โอทำปากกลมๆโอโอโอ ต่อไปค่ะ เออ ทำปากแบนแบน เออ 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 ต่อไปค่ะ อี ยิ้มและยิงฟัน ก็คือลักษณะการออกเสียงสระอีก็คือเราจะเหมือนกับเรายิ้มใช่ไหมคะ ยิ้ม แล้วออกเสียงมาว่า อี อี ยิ้มและยิงฟัน อี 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 เก่งมากค่ะ ต่อไป อู ทำปากยื่นยื่น อู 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 ทำปากยื่นยื่น อู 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 ต่อไปนะคะ ยู ทำปากบุ๋มบุ๋ม ยู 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 เก่งมากค่ะ เดี๋ยวเรามาฟู่สีทบทวนกันอีกรอบนึงนะคะ ตัวนี้ค่ะ R O E E U U ย้อนกลับไปอีกครั้งนึงค่ะ พูดตามเราซื้อเลยนะคะ U U E E O R เหมือนกลับไปรอบนึงค่ะ รอบสุดท้าย R O E E U U เป็นไงคะ ยากไหม ไม่ยากนะคะ ไม่ยากเลย อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของวันนี้นะคะ ที่เราได้เจอกัน ก็จะเป็นเรื่องของเซิงหมู่กับยื่นหมู่นะคะเซิงหมู่有23韵母有6个ก็คือสระมีสระเดี่ยว6ตัว แล้วก็พยัญชนะอีก23ตัวนะคะ ซึ่งมาถึงช่วงนี้นะคะ เราซื้อก็จะฝากช่วยเย่การบ้านให้นักเรียนนะคะ2อย่างนะคะ ยังไงก็ฝากความร่วมมือไปถึงผู้ปกครองด้วยนะคะ ให้ช่วยอัดคลิป การพูดฝึกออกเสียงให้เราซื้อนะคะ มาจำนวน2คลิป คลิปแรกเลยก็คือนักเรียนจะให้นักเรียนฝึกพูดพยัญชนะทั้ง 23 ตัวนะคะ ตัวอย่างเช่น นักเรียนต้องแนะนำตัวเองนะคะ อยู่ชั้นไหน อยู่ชื่ออะไรอยู่ชั้นไหน และจะมาพูด และพูดว่าจะมาฝึกออกเสียงพยัญชนะภาษาจีนทั้ง 23 ตัวค่ะ แล้วก็เริ่มได้เลยค่ะ ปูเท่ากับปอปา โพเท่ากับพอพาน โมเท่ากับมอม้า โฟเท่ากับฟอฟัน นักเรียนพูดไปแบบนี้จนครบ 23 ตัวทำได้ไหมคะ ใครทำได้ยกมือขึ้นจีโซ ทำได้นะคะ ไม่ยากทั้ง 23 ตัวเลย นักเรียนก็จดบันทึกแล้วก็อ่านให้เราซื้อฟังได้เลยนะคะ เราซื้อแค่ต้องการ ฟังนักเรียนออกเสียงนะคะ มีคะแนนให้ด้วยนะคะ แล้วก็คลิปที่ 2 นั่นก็คือสระเดี่ยว 6 ตัวนะคะ นักเรียนก็แนะนำตัวเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็แยกคลิปกันนะคะ นักเรียนต้องมีงานส่งเราซื้อ 2 ชิ้นนะคะ ก็แยกคลิปกันอันนี้ นักเรียนก็แนะนำตัวเหมือนเดิมอยู่ชั้นปไหนเล็กอยู่ชั้นปไหน แล้ววันนี้จะมาอ่านสระเดี่ยวให้ มาอ่านสระเดี่ยวให้ฟังค่ะ ก็จะมีอะไรบ้าง นักเรียนก็ อ่านไปเลยค่ะ R O E I U U แล้วก็谢谢ขอบคุณค่ะ ก็คือทุกคลิปมีขอบคุณเราซื้อด้วยนะคะ ขอบคุณ โอเคนะคะ ทั้ง2คลิป คลิปแรกอ่านพยัญชนะโปเท่ากับปอปาโพเท่ากับพอพาน คลิปที่2อ่านสระเดี่ยว 6 ตัว R O E I U U เหล่าซือจะดูว่าทุกคนทำปากเหมือนที่เหล่าซือสอนไปหรือเปล่านะคะ ทั้งสระ 6 ตัวนะคะ และพยัญชนะเนาะการออกเสียงชัดเจนไหม นะคะ ผิดเพี้ยนยังไงนะคะ หรือเราซื้อจะต้อง ให้นักอาจจะมาปรับแก้นักเรียนยังไงในช่วงเปิดเทอมนะคะ เราซื้อก็จะฟังจากลักษณะการพูดที่นักเรียนอัดคลิปส่งมาให้เราซื้อนะคะ ยังไงวันนี้ก็ฝากให้นักเรียนไปทำการบ้านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ เจอกันแค่นี้再见谢谢大家谢谢再见เจอกันใหม่นะคะ